ตกหรือเปล่า ตกหรือเปล่า อุ้ย <laughs> กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า พบพ้อกับช่อง Saow Saow in Sweden ยามเช้าๆ อีกแล้วนะจ๊ะ ฮัลโหล ฮัลโหล เห็นบ่จ๊ะ อันนี้บังอยู่นะจ๊ะเนาะ ตอนนี้ก็อีก 10 นาที 9 โมงเช้านะจ๊ะเนาะ ทุกคนจ้ะ กับนี่เลย แก่ง แก่ง โอ้ย กล้องแข็งนะจ๊ะเนาะ รู้สึกว่าเจียนหมูบหน้าเฮ็ดกู้จูอยู่จากกล้องตอนนี้นะจ๊ะเนาะ บางใดก็อัด ก็ทักทายมาแล้วอีกรอบนึงนะจ๊ะเนาะ กับผิดพลาดทางเทคนิคอีกแล้วตามเคยนะจ๊ะเนาะ ขาประจำจะไปปิดอันไมโครโฟนไว้เนาะจ๊ะเนาะ ก็เว้าปาก เว้าอยู่งาบงาบอยู่เนาะจ๊ะเนาะ ก็บ่ได้ยินเสียงดอกจ้ะ ถ้าเกิดว่าผู้ใดลอยเข้ามาเบิ่ง เดี๋ยวสาวเหลือน้อยก็สิไปลบออกนะจ๊ะเนาะ ทุกคนจ้ะ โอเคจ้ะทุกคน เม้ามอย เม้ามอยอีกแล้วนะจ๊ะเนาะ บ่ได้เฮ็ดงานก็มานั่งเม้ามอยจ้ะพี่น้องจ้ะ บ่ได้ทำงานนะจ๊ะเนาะ ช่วงนี้สาวเหลือน้อยบ่ได้ทำงานนะจ๊ะเนาะ เป็นคนว่างงานจ้ะพี่น้อง <laughs> ทำงานอีกเทื่อนึงก็วันที่ 4 นะจ๊ะเนาะ ทุกคนจ้ะ ก็มีเวลานะจ๊ะเนาะ มีเวลามานั่งเม้ามอย อุ๊ย แก่งหมูบหน้าเฮ็ดกูจูนี่ เออ ใครแน่จ้ะทุกคนจ้ะ โอ๊ย แข็ง จะแข็งทำไมเนี่ย <laughs> อยากหัวเจ้าของตั้งกล้องบ่ดีนะจ๊ะเนาะ เอ แน่ บ่ได้มาแต่งหน้า โพดโพบักโมบักแตงดอกจ้ะมื้อนี้นะจ๊ะเนาะ ทุกคนจ้ะ เพราะว่าสาวเหลือน้อยกำลังอัน บ่แน่นะจ๊ะเนาะ ว่าสิอันย่างไปร้านค้าจ้ะ ถ้าแต่งอันเป็นอันสีสันมากมายบนใบหน้าก็ย้านเพิ่นบ่ให้เข้าร้านค้านะจ๊ะเนาะ เพิ่นย้านอัน <laughs> หลุดมาจากบ้านพักคนชราจ้ะพี่น้อง เอาไว้มื้อลุนนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวสาวเหลือน้อยสิจัดหนักจัดเต็มอีกนะจ๊ะเนาะ พอเฮาได้แต่งแล้วมันเป็นมีความสุขนะจ๊ะเนาะ ทุกคนจ้ะ เห็นพี่เห็นน้องเห็นเพื่อนๆ มีความสุขกับอันเบ้าหน้าของสาวเหลือน้อยนะจ๊ะเนาะ มีหลายคอมเมนต์นะจ๊ะเนาะ เขียนมาว่า อุ้ย คลายเครียด ร่าเริงนะจ๊ะเนาะ เห็นเบิ่งสาวเหลือน้อยแล้วก็มา ช่อง Saow Saow in Sweden สร้างความสุขสนุกสนานให้กับเพื่อนๆ นะจ๊ะเนาะ สาวเหลือน้อยก็รู้สึกว่าปลื้มอกปลื้มใจแล้วว่าดีใจนำนะจ๊ะ กราบขอบบุญขอบคุณมากมายเลยนะจ๊ะเนาะ ที่ว่าทักทายและชมมานะจ๊ะเนาะ ด่าก็ได้นะจ๊ะเนาะ ก็ย้านด่าหลายนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวสาวเหลือน้อยนั่งไห้นะจ๊ะเนาะ <laughs> <laughs> ทุกคนจ๋าเดี๋ยวสาวน้อยก็ที่มา เข้าไป ตอบคอมเมนต์เพื่อนๆนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋ามื้อคืนกัน เข้าไปเบิ่งพอตอบคอมเมนต์เพื่อนๆ ที่เข้ามาชมนะจ๊ะเนาะสาวน้อยก็ออกไปนะจ๊ะเนาะก็ไปเข้าไปชมบ้านเพื่อนๆที่ว่าเฮา บ่ได้เข้าไปเบิ่งเพิ่นโดนนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋าย้านนั่นเพิ่นสิน้อยใจเฮานะจ๊ะเนาะสาวน้อยก็ เข้าไปเบิ่งประมาณนั้นชั่วโมงนึงนะจ๊ะเนาะก็ได้หลายช่องมาอยู่เนาะจ๊ะเนาะก็ เข้าไปทักเพิ่นแน่นะจ๊ะเนาะเพราะว่าเฮาอันช่องเฮาหัวก็เฮ็ดใหม่ๆนะจ๊ะเนาะถ้าเกิดว่าเฮาอันปล่อยปละละเลยไปกะบ่ดีนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋าก็ย้านเพิ่นว่านะจ๊ะกาแฟจ้ะพี่น้องจ๋ามาจ้ะสดโกกๆนะจ๊ะเนาะ แซ่บจ้ะกาแฟแก่นะจ๊ะเนาะนี่เลยจ้ะ คอนวอยพ่อแม่คอนวอยมาหมู่วานนะจ๊ะเนาะซื้อของขวัญมาให้จ้ะพี่น้องจ๋า <laughs> ได้อีหยังมาฮู้บ่จ้ะ ได้ซองมานะจ๊ะเนาะเพิ่นให้ซองมาจ้ะพี่น้องจ๋าเพิ่นก็ให้แบบนี้ซุปีนะจ๊ะเนาะ พ่อแม่ของ เพิ่นนะจ๊ะเนาะก็มาก็บ่ได้เข้ามาบ้านดอกจ้ะพี่น้องจ๋าเพราะว่านั้น อัน บ่ให้เข้าหรือว่าเพิ่นก็บ่อยากเข้านำเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเพิ่นย้านนั้น เฮาน่ะ เพิ่นน่ะเป็นอัน เกษียณแล้วทั้งสองคนนะจ๊ะเนาะก็มาเว้าให้ฟังเม้ามอยเรื่องพ่อแม่คอนวอยให้ฟังนะจ๊ะเนาะ <laughs> เพิ่นเกษียณแล้วจ้ะทุกคนจ๋าก็ เพิ่นบ่ได้เฮ็ดงานนะคือเกษียณไปแล้วนะจ๊ะ60-70กันแล้วนะจ๊ะแล้วก็ เพิ่นก็ย้านนะจ๊ะเนาะเพราะว่าพวกสาวน้อยกับคอนวอยก็พากัน ยังพากันทำงานอยู่นะจ๊ะเนาะพากันทำงานพบพ้อพบปะกันหลายคนเลยนะจ๊ะเนาะแล้วการ มากหน้าหลายตานะจ๊ะเนาะสาวน้อยทำความสะอาดคันใดนะจ๊ะเนาะก็ จิเจอคนแน่เนาะจ๊ะเนาะเป็นบางครั้งบางคราวเนาะจ๊ะเนาะก็มันก็เสี่ยงเนาะจ๊ะเนาะเสี่ยงหน่อยหน่อยกว่า คอนวอยเนาะจ๊ะเนาะเพราะคอนวอยเพิ่นทำงานทั้งนอกและทั้งในนำเนาะจ๊ะเนาะก็ถ้าเกิดว่ามีปัญหาก็สิเข้าไปทำงานในบ้านคนจังซี้คอนวอยเป็นอันนั้น สาวน้อยทำความสะอาดคันใดเนาะจ๊ะเนาะบ่ได้ตัวเนาะจ๊ะเนาะก็ อย่างที่เห็นเนาะจ๊ะเนาะแล้วก็ คอนวอยก็ เป็นพวกรักษา ทำสวนนะจ๊ะพี่น้องจ๋าคิดว่านะจ๊ะเนาะ หน้าร้อนก็ย่างเข็นรถเก็บเศษขยงขยะเก็บที่ว่าอันพวกเพิ่นถิ่มนำถนนหนทางนำอันในอัน หมู่บ้านที่ สมมุติว่าสาวน้อยอยู่นำหมู่บ้านจังซี่เนาะจ๊ะเนาะแล้วก็นำสนองความรับผิดชอบนะจ๊ะตรงที่ว่าคอนวอยมีอัน รับผิดชอบ ส่วนใดเพิ่นก็เฮ็ดอยู่ส่วนนั้นเนาะจ๊ะเนาะแล้วก็ตื่นเช้ามาก็เข็นรถเก็บเศษ ต้นไม้พันลงก็บ่แม่นเนาะจ๊ะ ยามก็บ่แม่น ดูแลทำสวนนะจ๊ะพี่น้องจ๋าในส่วนนั้นนะจ๊ะเนาะถ้าเป็นบ้านเฮาก็ทำสวน เป็นชาวสวน เป็น ให้อีกบริษัทหนึ่งนะจ๊ะเนาะ กะจั่งซั้นล่ะจ้ะแล้วก็ น่ะตื่นเช้ามาก็ย่างเก็บถ่ายถุงขยะถ่ายถุงขยะที่ว่าถังขยะนำมันนำนั่นหม้องเพิ่นที่รับผิดชอบเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ ตัดต้นไม้ ทำความสะอาดอันใต้ต้นไม้คือเก็บเศษหญ้าเศษขยะเศษหญ้าตายเศษหญ้าที่ว่าเราบ่ต้องการเพิ่นนะจ๊ะวัชพืชเนาะจ้ะเนาะเพิ่นเอิ้นเก็บออกนะจ๊ะแล้วก็เอาใส่รถไปถิ่มเนาะจ้ะเนาะแล้วก็พอหน้าร้อนพอได้เวลาก็ ตัดต้นไม้ที่ว่าตัดให้ตรงกันนะจ๊ะ เอาใส่เครื่องตัดนะจ๊ะเนาะเพราะว่านั่น ตัดขึ้นตัดลงอะคือตัดตกแต่งต้นไม้นะจ๊ะ <laughs> จ้ะทุกคนจ๋ากะพอ หน้าหนาวกะ เกตหิมะ จ้ะ เกตหิมะส่วนมากก็ไปเกตหิมะหน้าหนาวก็ไปเกตหิมะแล้วก็ไปโรยหินนำถนนจั่งซี้นะจ๊ะเนาะนำทางที่ว่าที่เรารับผิดชอบอยู่นะจ๊ะเพราะว่าบริษัทที่คอนวอยกับสาวน้อยทำมันเป็นบริษัทเดียวกันนะจ๊ะเนาะ เป็น HSB เป็นภาษาสวีเดนนะจ๊ะเนาะภาษาอังกฤษก็บ่รู้ <laughs> เป็นบริษัทเดียวกันเพิ่นเป็นบริษัทใหญ่เนาะจ๊ะเนาะทุกคนจ้ะบริษัทนี้ทำบ้านนำทำตึกรามบ้านช่องด้วยเนาะจ๊ะเนาะทุกคนจ้ะบริษัทใหญ่เนาะจ๊ะเนาะบ่แม่นบริษัทน้อยๆกะ สาอัน กะเงินเดือนกะ เพิ่นก็ได้เงินเดือนหลายกว่าสาวละน้อยเนาะจ๊ะเนาะ <laughs> สาวละน้อยได้เงินเดือนน้อยจ้ะพี่น้องจ้ะก็บ่ได้หลายคือส่ำเพิ่นเนาะจ๊ะเนาะก็เพิ่นก็ได้ก็ตก หักภาษีแล้วก็ เกือบ30,000นะจ๊ะพี่น้องจ้ะ <laughs> 30,000 โครนนะจ๊ะเนาะ <laughs> เกือบนะจ๊ะเนาะก็20,000กว่านะจ๊ะเนาะหักภาษีแล้วนะจ๊ะเนาะก็ หลายหลายอยู่นะจ๊ะเนาะก็ เดี๋ยวก็สาวละน้อยก็ได้ ตอนนี้สาวละน้อยได้ทำงานกับ ประจำแค่4 ชั่วโมงนะจ๊ะเนาะหลังจากนั้นถึงว่าลอยกลับบ้านลอยกลับบ้านบ่แม่นหยังดอกจ้ะเพราะว่าเฮาเฮ็ด4 ชั่วโมงแล้วเพราะ4 ชั่วโมงเฮาหมดไปแล้วนอกนั้นเฮาทำอัน extra คือว่านั่น หาชั่วโมงเพิ่มนะจ๊ะ คือสาวละน้อยทำตั้งแต่7 โมงเช้าฮอด 11 โมงจังซี้เนาะจ๊ะเนาะคือ4 ชั่วโมงของเฮาหมดไปแล้วนะจ๊ะเนาะพอหมดไปแล้วเฮาอยากทำต่อเฮาก็ลอยกลับบ้านนะจ๊ะเนาะคือเว้าให้ฟังตั้งแต่มื้อวานว่าลอยนะจ๊ะเนาะลอยงานนะจ๊ะเนาะแล้วก็ ถ้าเฮาบ่อยากกลับบ้านเฮาก็ทำต่องานก็มีให้เฮาทำเรื่อยๆเนาะจ๊ะเนาะเฮาก็เขียนชั่วโมงเพิ่มขึ้นไปเนาะจ๊ะ จำนั้นล่ะจ้ะก็สาวละน้อยก็ได้อัน4 ชั่วโมงที่เฮาได้งานประจำเฮาก็เกือบหมื่นนะจ๊ะเนาะหมื่นโครนนะจ๊ะเนาะก็ตีว่า30,000นะจ๊ะเนาะ30,000ปลายเนาะจ๊ะเนาะ30,000กว่าๆจ้ะพี่น้องจ้ะก็ที่ เงินเดือนของสาวละน้อยถ้าคิดเป็นเงินไทยเนาะจ๊ะเนาะถ้าหักภาษีแล้วก็ หมื่นเกือบหมื่นนะจ๊ะเนาะก็ ถ้าเกิดว่าไปคิดเงินไทยก็30,000กว่าๆจ้ะพี่น้องจ้ะก็ นี่แหละจากงาน ถ้าเกิดว่าสาวเราหน่อยทำ8 ชั่วโมงตลอดเดือนเลยนะจ๊ะเนาะ เกือบ20,000จ้ะพี่น้องจ๋าก็เกือบ20,000เฮาก็มาบวกกันจากเกือบเก้าจาก9,000งานประจำของเฮาได้9,000หมดถ้าเกิดว่าเฮาเฮ็ดไปอีกก็บวกอีกครึ่งนึงมาใส่เป็นก็สองก็เกือบหมื่น <coughs> เกือบ20,000นะจ๊ะ <coughs> เกือบ20,000กับ60,000กว่าๆนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋าก็บ่เหลือบ่เหลือ <laughs> บ่เหลือจ้ะพี่น้องเงินเดือนบ่เหลือนะจ๊ะเพราะว่ารายจ่ายค่าใช้จ่ายเฮาก็หลายหลายอยู่ในบ้านหลังนี้นะจ๊ะเนาะแต่ก่อนอยู่อั่นอพาร์ตเมนต์จ้ะพี่น้องจ๋าอยู่อพาร์ตเมนต์ก็รายอยู่ในเมืองนะจ๊ะเนาะรายจ่ายอาจสิน้อยกว่านะจ๊ะเนาะ พอเฮาขายอพาร์ตเมนต์มาแล้วก็มาซื้อบ้านนะจ๊ะเนาะบ้านก็ เฮาก็มาดาวน์เอาเงินที่เฮาขายอพาร์ตเมนต์มานั่น มาเอาเงินอพาร์ตเมนต์เฮามาปลูกตรงนี้นะจ๊ะเนาะเอามาดาวน์คล้ายๆว่ามาดาวน์นะจ๊ะพี่น้องจ๋าก็ซื้อบ้านหลังนี้ซื้อ20,000นะจ๊ะเนาะก็หารครึ่งจ้ะพี่น้องจ๋าเป็นหนี้หารครึ่ง <laughs> เป็นหนี้หารครึ่งกับคนละล้านไปนะจ๊ะเนาะสาวเราหน่อยก็คนว่าเป็นหนี้ธนาคารคนละล้านกว่านะจ๊ะตอนนี้ ล้านหนึ่งล้านจ้ะทั้งรถทั้งลานำนะจ๊ะเนาะก็เป็นล้านนะจ๊ะเนาะ <laughs> ก็บ่เป็นหยังนะจ๊ะเนาะเป็นหนี้อยู่นี่ก็ถ้าเกิดเฮาขายไปตรงนี้เฮาก็บ่ขาดทุนนะจ๊ะเนาะเพราะว่าหลังคาเฮาก็เฮ็ดใหม่ตั้งแสนกว่านะจ๊ะเนาะที่ได้ราคาก็ตรงหลังคาใหม่นี่แหละเนาะจ๊ะเนาะก็ <laughs> ถูๆไถๆไปจ้ะพี่น้องจ๋าถูๆไถๆไปเนาะจ๊ะเนาะเพราะว่านั่น เฮาก็บ่ได้ร่ำได้รวยเนาะจ๊ะเนาะก็พอมีพอกินเนาะจ๊ะเนาะก็ เหลือจากนั้นก็เงินเดือนออกมาสาวเนาะก็ซอยคอนวอยจ่ายบิลคอนวอยก็สิจ่ายหลายกว่าเฮาเพราะว่าเงินเดือนเขาหลายกว่าเนาะจ๊ะเนาะแล้วก็ ซื้อกับคงกับข้าวสาวเราน้อยก็เป็นคนซื้อเนาะจ๊ะเนาะเพราะเฮาแบ่งเฮาแยกกันออกมาแล้วเนาะจ๊ะเนาะเพราะว่าสาวเราน้อยก็ ซื้อกับข้าว ทุกเดือนนะจ๊ะเนาะซื้อกับข้าวมากินกันทุกเดือนนะจ๊ะเนาะแล้วก็เติมน้ำมันให้เจ้าของนำจ้ะพี่น้องจ๋าแล้วคอนวอยก็รับส่วนบิล บิลหลายกว่าเฮาเพราะเงินเดือนเพิ่นหลายกว่าเนาะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋าแล้วก็ สาวแล้วนะก็สิส่งให้กลับบ้านนำเนาะจ๊ะเนาะส่งทุกเดือนเนาะจ๊ะเนาะส่งให้พ่อให้แม่อยู่เมืองไทยทุกเดือนเนาะจ๊ะเนาะเดือนละ3,000เนาะจ๊ะเนาะบ่ขาดจ้ะเดือนละ3,000แล้วก็นอกจากว่าพ่อกับแม่ที่ได้อยากได้หยังเพิ่มขึ้นมาโดนๆเพิ่นก็ขอเพิ่มอีกเทื่อนึงนะจ๊ะเนาะอย่างปีใหม่นะจ๊ะเนาะอย่างปีใหม่อย่างสงกรานต์เป็นเทศกาลจังซี้เนาะจ๊ะเนาะพ่อกับแม่ก็ แม่ก็โทรมาจังมื้อวานก็โทรมา ขอเพิ่มนะจ๊ะเนาะโอเคจ้ะสาวละหน่อยก็จัดที่จัดให้นะจ๊ะเนาะก็ทันได้ส่งให้เพราะว่าวันแดงอยู่สวีเดนกันหลายซะเหลือเกินจ้ะพี่น้องก็เลยยังบ่มีเวลาส่งให้นะจ๊ะเนาะเพิ่นขอเงินค่าปีใหม่จ้ะสาวละหน่อยก็เดี๋ยวสิให้ดอกจะเพิ่มให้จัก 4-5,000 บาทนะจ๊ะเนาะเพราะว่าค่าปีใหม่กับปีใหม่ก็สิมาฮอดแล้วผู้เฒ่าก็อยากกินของแซ่บๆนะจ๊ะเนาะสาวเหลือน้อยบ่เคยหิเลยจากกับพ่อกับแม่นะจ๊ะเนาะคือ ฮักตลอดฮักพ่อกับแม่ฮักบ่เคยเสื่อมคลายนะจ๊ะเนาะผู้ใดสิไปซังพ่อแม่เจ้าของบ่แม่นคนบ้านะจ๊ะทุกคนจ้า <laughs> โอ้ยเว้ามาฮอดจักนาทีแล้ว คนจะสิหนีกันหมดแล้วนะจ๊ะเนาะเอ้าหนีก็บ่เป็นหยังนะจ๊ะเนาะคนนั้นบ่มีเวียกบ่มีงานก็มานั่งฟังก็ได้นะจ๊ะเนาะ <laughs> คนอันทำ YouTube เพิ่นอาจสิฟ้าวหนีไปหม้องอื่นสาวเหลือน้อยก็บ่เครียดนะจ๊ะเนาะไปจ้ะเพราะว่าสาวเหลือน้อยก็เฮ็ดคือกันนะจ๊ะเนาะ <laughs> แต่คนบางคนเพิ่นบ่ได้เฮ็ด YouTube เพิ่นก็มีเวลานั่งเบิ่งนะจ๊ะเนาะบ่ได้ไปไสเพิ่นก็นั่งเบิ่งเฮานะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋าสาวเหลือน้อยเข้าใจนะจ๊ะเนาะก็ พวกเพิ่นที่เฮ็ด YouTube เพิ่นก็มีเวลาให้แค่3-4นาทีสาวเหลือน้อยก็ดีใจแล้วนะจ๊ะเนาะคือ <laughs> บ่กระโดดหนีสาวเหลือน้อย <laughs> เบิ่งแค่ครึ่งวินาทีแล้วกระโดดหนีไปบ้านอื่นกันมันก็แย่อยู่นะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋าอาจสิบ่มีแบบนั้นนะจ๊ะเนาะเพราะสาวเหลือน้อยให้ เบิ่งคลิปเพื่อนกับที่เห็นนะจ๊ะเนาะมานั่งเม้ามอยจั่งซี้ตอนนี้ทันได้เปิดนะจ๊ะเนาะทุกคนจะมานั่งเม้ามอยจั่งซี้แล้วสาวเหลือน้อยก็ เบิ่งให้3ถึง4นาทีขึ้นเนาะจ๊ะเนาะก็บ่เคยขาดเนาะจ๊ะเนาะบางเทื่อ ก็ เป็นแบบนี้ทุกมื้อทุกวันเนาะจ๊ะเนาะสาวเหลือน้อยเข้าไปเบิ่งปุ๊บก็เบิ่งให้เพิ่น3ถึง4 3นาทีขึ้นเนาะจ๊ะเนาะก็เบิ่งแบบนี้เนาะจ๊ะเนาะก็บ่ ก็ฮู้ๆกันอยู่เนาะจ๊ะเนาะทุกคนจ้าก็ ชีวิตเฮาเนาะจ๊ะเนาะมาอยู่เมืองนอกมันบ่แม่นสบายเนาะจ๊ะเนาะทุกคนจ้าก็สั่วสิมายืนอยู่ตรงจุดตรงนี้ได้ก็ลำบากพอแฮงเนาะจ๊ะเนาะลำบากซะเหลือเกินจ้ะพี่น้องจ้า ปากกัดตีนถีบเนาะจ๊ะเนาะบ่แม่นว่าได้ผัวฝรั่งแล้วมันบ่แม่นสำบายเด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ้าบ่มีกินก็บ่ได้เนาะจ๊ะเนาะบ่เฮ็ดก็บ่มีกินพี่น้องอยู่บ้านเฮาน่ะบ่เฮ็ดก็มีกินพี่น้องจ้าย่างเข้าป่าเข้าสวนเฮาน่ะ ติดไม้ติดมืออิหยังก็เป็นกับข้าวได้เนาะจ้ะเนาะอยู่นี่ บ่เฮ็ดก็บ่มีกิน อันผักหญ้าก็บ่มีกินเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าตอนนี้เนาะจ้ะเนาะเพราะว่า ตอนหน้าหนาวน่ะบ่มีผักหญ้ากินดอกเนาะจ้ะเนาะบ่มีกินพี่น้องจ๋าไปแหนต้นไม้กินคั่วคั่วคือ <laughs> กวางหมูบ่ไหวเนาะจ้ะเนาะแขวที่หักหักแล้ว <laughs> อยู่บ้านเฮาน่ะพี่น้องจ๋าได้อิหยัง เข้าสวน เข้าสวนก็มีกินนะจ๊ะเนาะข้าวก็มีเทิงเหล้าปลาแดกก็มีอยู่ในไหจ้ะพี่น้องจ๋า ก็ บ่ได้ลำบากนะจ๊ะอยู่บ้านเฮาแต่ที่ขาดสนก็คือเงินทองนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋า งานเฮาบ่ได้เรียนสูงมา เฮาบ่ได้เรียนมาพ่อแม่บ่ได้รวยส่งให้เฮาเรียนอันจบฮอดอันปริญญาขึ้นก็ เฮาก็บ่มีอิหยังกินเนาะจ๊ะเนาะคือ เว้าไปแล้วก็คิดฮอดอดีตนะจ๊ะเนาะก็พ่อแม่ก็ลำบากจนมานะจ๊ะเนาะสาวน้อยบ่ได้เรียนนะจ๊ะเนาะ ก็พออ่านออกเขียนได้สาวน้อยเป็นคนหัวสมองดีนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋าโอ้ยเว้าไปแล้วก็อยาก กาแฟที่ทำให้อ้วกนะจ๊ะเนาะ ไปกาแฟย่างไปหม้องอื่น แต่บัดนี้ ถ้าเฮาบ่ดิ้นรนมาฮอดจุดตรงนี้เฮาก็พ่อแม่เฮาก็สิลำบากกว่าหนักกว่าเก่านะจ๊ะเนาะคืออั่นพ่อแม่ก็บ่ได้รวยมานะจ๊ะเนาะมูลมังก็บ่มีหลายนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋านาไร่ก็พอส่ำมัน แบ่งกันแล้วก็มีอยู่คนนั้น ไร่สองไร่นะจ๊ะเนาะคืออั่นไร่สองไร่สามไร่สี่ไร่ก็ว่าไปเนาะพ่อแม่ เพิ่นปันให้แล้วนะจ๊ะเนาะก็ลูกก็หลายนะจ๊ะน้องนุ่งสาวละน้อยก็หลายหลายนะจ๊ะเนาะ <laughs> ตาเป็นหาบเลยจ้ะ <laughs> พ่อแล้วขยันนะจ๊ะเนาะ <laughs> เอาล่ะกินกาแฟก่อน <laughs> โอเคจ้ะพี่น้อง เว้าหลายก็หยายความมันก็ เอามาตอบคอมเมนต์เพื่อนๆกันดีกว่าจ้ะพี่น้องจ๋า เปิดพวกขึ้นมาก็เจอ พ่อใหญ่พ้นกับแม่ใหญ่แตนติ เรื่องนั้นสาวน้อยบ่แคร์แต่บ่ใส่สนใจบ่ได้ใส่ใจนะจ๊ะเนาะ เอาช่องนี้ก่อน เอาเสียงลงหน่อยจ้า หลายใหญ่ โอ้ย ทุกคนจ้ะ ตอนนี้ผู้ติดตามของสาวเหลือน้อยก็ได้700กว่าคนนะจ๊ะเนาะ ชั่วโมงก็ได้น้อยหน่อยจ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้ คนผู้ติดตามนะ บ่โหดปานใดนะจ๊ะเนาะ ก็ 4,000 ชั่วโมงนี่ติ โอ้ สุดโหด <laughs> จะไปไหวบ่เนาะ 4,000 ชั่วโมงนี่พี่น้องจ๋า คือมาหลายแท้เนาะ ตอนนี้ก็ได้ 1,000 ชั่วโมงแล้ว 1,000 กว่านะจ๊ะเนาะ พันหน่อยๆ จ้ะพี่น้องจ๋า ขาดอีก อาตีซะว่าขาดอยู่ 3,000 ชั่วโมงนะจ๊ะเนาะ บุ้ย สุดทนนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋า ตอนสาวเหลือน้อยเขาไปเบิ่งนะจ๊ะเนาะ ได้ 1,000 กว่าชั่วโมงนะจ๊ะเนาะ กับอีก 3,000 ชั่วโมงนะจ๊ะทุกคนจ๋า โดนมากเลยนะจ๊ะเนาะ สาวเหลือน้อยใช้เวลาจักเดือนหรือ ตั้งแต่ทำยูทูบมากะประมาณ 6 เดือนหรือ 5 เดือนนะจ๊ะเนาะ ก็ได้ 1,000 กว่าชั่วโมง สิบ่หัวหงอกตื่มกว่าเก่าจ้ะที่พี่น้องจ๋า ก็ย้อนสาวเหลือน้อยก็เลยทำคลิปควบไปนำ แล้วก็ลงอันหลังเวที อันไลฟ์สดหลังเวทีไปนำนะจ๊ะเนาะ ก็ซอยกันแหน่จักหน่อยนะจ๊ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นจะได้เข้ามาซอยอีกเทื่อนึงนะจ๊ะเนาะ จั่งซั้นบ่ไหวเลย ทำคลิปน่ะได้อยู่จ้ะพี่น้องจ๋า แต่หากว่าถ้าบ่ได้มานั่นไลฟ์สดลงหลังเวทีนำ ก็ชั่วโมงก็สิบ่ได้ตื่มนะจ๊ะเนาะ พอได้สาวเหลือน้อยคิดว่าดีคือกันนะจ๊ะเนาะ ไลฟ์สดไปนำ ทำคลิปไปพร้อมนะจ๊ะเนาะ กะสิได้ชั่วโมงก็สิได้หลายขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋า เพราะว่าอยาก บ่แม่นว่าเฮาฮอดพันนั่นคนติดตามแล้วหัวก็มานั่นดิ้นรนนำหาชั่วโมงก็โอ้ โดนอยู่นะจ๊ะเนาะ ถ้าเฮาบ่ดิ้นรนไปก่อนนะจ๊ะเนาะ เพราะว่านั่นบ่ไหวจ้ะ สาวเหลือน้อยอันคิดว่าบ่ไหวนะจ๊ะเนาะ ตอนนี้ก็โอเคอยู่นะจ๊ะเนาะ ไลฟ์ตอนนี้บ่ได้เฮ็ดงานก็โอเค นั่งเม้ามอยกันได้เนาะจ๊ะทุกคนจ้า มาจ้ะ เข้าไปชมมันบ้านเพื่อนๆ เนาะจ๊ะเนาะ แจกหัวใจเพิ่นไปเนาะจ๊ะเนาะ แป๊บแป๊บแป๊บ ปากแตก ปากแตก